สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้คุณครูสุนารีจิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จะพานักเรียนเรียน แล้วก็ทำแบบฝึกหัดบทที่ 12 นะคะ ตอนนี้เราถึง 12.2 นะคะ การบวกจำนวน 2 หลัก กับ 2 หลักที่มีผลบวกไม่เกิน 100 แบบไม่มีการทดนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนคำว่าไม่มีการทดคืออะไร เดี๋ยวไปดูในเนื้อหาที่เราจะใช้เรียนเลยนะคะเพราะอธิบายด้วยปากเปล่านักเรียนจะนึกไม่ออกเนาะ การบวกจำนวน2หลักนะคะ ที่มีผลบวกไม่เกิน100ก็แปลว่าเราบวกมาแล้วคำตอบที่เราได้ยอดรวมจะต้องไม่เกิน100นะคะ วิธีตามรูปภาพนี้นะคะ นักเรียน จะเห็นว่าจะมีตารางร้อยนะคะ ตารางร้อยจะอยู่ด้านขวามือของนักเรียนนะคะ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆตามนี้นะคะ จนถึง 98 99 100 ตามตารางร้อยที่นักเรียนนับกันในห้องเรียนนะคะ ของคุณครูที่เป็นแผ่นใหญ่ คราวนี้การเรียนแบบนี้มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีก็คือ มันง่ายสำหรับเวลาที่เรามีตารางร้อย แต่ถ้าไม่มีตารางร้อยเนี่ยนักเรียนจะไม่สามารถคิดได้เลยนะ เพราะฉะนั้นในชีวิตจริงเราไม่สามารถพกตารางร้อยเนี่ยไปที่ไหนได้ ดังนั้นครูจะสอนวิธีการของครูเลยนะคะ ซึ่งจะได้คำตอบออกมาเท่ากันเช่นเดียวกัน แต่จะขออธิบายข้อแรกนี่ให้นักเรียนเข้าใจก่อน คือโจทย์บอกมาว่า 40 เนี่ยบวกกับ 30 คุณครูไม่สามารถขยายใหญ่กว่านี้ได้แล้วนะคะ เนื่องจากถ้าขยายจะมองไม่เห็นตารางร้อยด้านข้าง เรียนจะสังเกตว่า 40 เนี่ย ในตัวของหนังสือเรียนของนักเรียนเนี่ยขอขยายตารางร้อยตรงข้างนี้ให้ดูก่อน 40 บวก 30 เนี่ยในตัวของหนังสือเรียนที่นักเรียนได้รับไปคือตัวแบบฝึกหัด เขาทำ สีแดงที่ 40 มา แล้วเขาบอกว่าให้เรานับต่อไปทีละ10อ่ะดูนะคะ 1 เขาให้เรานับต่อทีละ10ต่อจาก 40 นะคะ เมื่อกี้นี้เราเริ่มต้นที่นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบ 10 แรกแล้ว เขาให้เรานับไปทีละ10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบ 10 ที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่าให้เรานับไปกี่ครั้งคะเนี่ย เขาระบุมาว่า 3 ครั้ง ครั้งแรกไปแล้ว ครั้งที่ 2 ไปแล้ว ไปดูครั้งที่ 3 กันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 3 นักเรียนจะสังเกตว่าไปลงท้ายที่ 70 ก็แปลว่าคำตอบของเรา 40 บวก 10 ไป 3 ครั้งเนี่ย เขาบอกว่านับต่อจาก 40 นี่เงื่อนไขเขานะ เงื่อนไขโจทย์เขาระบุมางี้นะคะ นักเรียน เขาบอกว่านับต่อจาก 40 ไปทีละ 10 แล้วก็นับไป 3 ครั้ง ซึ่งคุณครูปฏิบัติให้นักเรียนเห็นแล้วว่านับต่อจาก 40 คือตรงส่วนนี้ คุณครูทวนอีกครั้งแล้วนะคะ แล้วนับต่อจากทีละ 10 ไป 3 ครั้ง นี่ครั้งที่ 1 นี่ครั้งที่ 2 นี่ครั้งที่ 3 เพราะนั้นคำตอบที่ได้ก็โอเคตามนี้เลย 70 นะ เพราะนั้นคำตอบก็คือ 70 แต่ตามที่คุณครูได้บอกนักเรียนไป คุณครูขอขยายตัวนี้ใหญ่เลยนะคะ ในชีวิตจริงของเราไม่สามารถพกตารางร้อยไปได้ทุกที่ มันจะเป็นภาระที่วุ่นวาย แล้วจะไปนั่งไล่อย่างนี้ยังไงนะคะ มันไม่สะดวกเลย จึงสอนคิดตามวิธีของคุณครูดังนี้นะคะ เรียนดูนะคะ ต้องตั้งใจดูนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับนักเรียน คือมันป.1 เพิ่งเรียนเรื่องนี้นะคะ คงไม่ยากสำหรับผู้ปกครองนะคะ แต่สำหรับนักเรียนนะถือว่าเป็นเรื่องใหม่และเรื่องที่ยาก นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูก็เขียน 40 เนี่ย ลงในที่ว่างของโจทย์ตรงนี้ และเดี๋ยวนักเรียนอาจจะถามว่าครูครับเอาแล้วพวกหนูทำที่ไหนล่ะ เดี๋ยวจะบอกนะคะ ดูของคุณครูก่อน ครูก็ใส่ 3 บวกเครื่องหมายบวก จะสังเกตว่า 0 เนี่ยคือหลักหน่วย 4 เนี่ยคือหลัก 10 ซึ่งเราเคยได้คุยกันไปแล้วในห้องเรียนบ้างนะคะ 0 เนี่ยคือหลักหน่วย 4 เนี่ยคือหลัก 10 เวลาที่เราตั้งตัวเลขหลักต่อไปโจทย์อันต่อไปบอก 30 เราก็จะเขียนหลัก 10 ตรงกัน แล้วก็เขียนหลักหน่วยตรงกันเช่นเดียวกันค่ะ มันก็เลยจะกลายเป็นว่า 40 บวกกับ 30 คณิตศาสตร์เขาบอกว่าเวลาที่เราบวกเพื่อจะหาคำตอบแล้วในเมื่อโจทย์มีมา 2 ตัวคือ 40 กับ 30 แปลว่าเรานำโจทย์เนี่ยมาเขียนหมดแล้ว เราจะหาคำตอบยังไง ทุกครั้งที่หาคำตอบจะเริ่มต้นที่หลักสุดท้ายไปก่อน ซึ่งเราเรียกกันว่า หอนออัวยอหน่วย ไม้เอกหน่วย ก็คือเขียนตรงนี้ก็ได้นะคะนักเรียน เดี๋ยวลบตัวนี้ก็แล้วกัน แต่จะเขียนใหญ่ไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้เยอะอะไรนะคะเนี่ย เอาใหม่ ไม่ค่อยตรงละหอนออัวยอหนูไม่อีกหน่วย หลักหน่วย เลข4นี่ก็จะอยู่หลัก10นักเรียนจะเห็นว่าศูนย์ของหลักหน่วยก็ตรงกัน มันจะไม่ถึงขนาดเป๊ะแต่ก็ใกล้เคียงไม่เป็นไรนะคะ หลัก10ก็ตรงกัน คราวนี้0บวก0ได้อะไรป.1 ตอบได้ทุกคนแล้วนะ ก็คือได้0คราวนี้4บวก3นักเรียนก็เอาตัวเยอะไว้ในใจคือ4แล้วนักเรียนก็ทำอย่างนี้นะคะ หน้าจอเนี่ยมันยกนิ้วไม่ได้ เมื่อมันยกนิ้วไม่ได้ก็ทำแบบนี้ได้ เขาเรียกว่าทดแบบช่วยในกระดาษนะคะ คือเขาสั่งว่าเราบวก3ใช่ไหม คือถ้านักเรียนยกนิ้วที่บ้านได้เชื่อฟังครูนักเรียนก็ยกนิ้วได้เลยว่า4ยกนิ้วขึ้นมาอีก3นิ้วนะ ก็คือ5 6 7ก็ได้คำตอบ7ก็ข้อนี้ก็ตอบ70แต่ในกรณีที่นักเรียน ไม่เห็นไม่และไม่ได้ยกมืออ้าวครูครับแล้วหนูจะทำยังไง ครูคะหนูจะทิศยังไง4บวก3ได้เท่าไหร่ ก็ให้เธอขีด3เส้น1 2 3แบบคุณครูนี่นะคะ เอา4ไว้ในใจนะ เพราะไว้ในใจมันเอาไว้ได้ทุกที่อะค่ะ ไม่ต้องยกนิ้วขึ้นมานับ4แล้วเราทำยังไงคะ เราขีดมาเท่ากับจำนวนนี้ค่ะ3แล้วเราก็นับต่อค่ะ4แล้ว5 6 7เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีนับนิ้วหรือวิธีขีดทดคำตอบย่อมได้เท่ากันเสมอ เลือกวิธีที่เหมาะกับนักเรียนได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 70 ค่ะแหมเลข0ครู วัยรุ่นสุดๆอ่ะ ลืมเปลี่ยนโหมดนะคะ เอาล่ะ ก็ได้70นะคะ ก็ผ่านข้อนี้ไปได้ด้วยดี คราวนี้ข้อที่2เราจะไม่ทำซับซ้อนแบบเมื่อกี้แล้วนะคะ เพราะเรายังมีเนื้อหาที่ต้องเรียนกันอีกเยอะ เหลือเวลาเรียนไม่รู้ว่าจะได้เจอกันไหมเนาะ ด้วยสถานการณ์โควิด แต่นับจากวันนี้ไปก็เหลือแค่ประมาณ8วันนะคะนักเรียน จะเรียนแบบไหนก็เหลือแค่8วันค่ะ อ่ะ ดูค่ะ36บวก50ไอ้ตัวที่เราเขียนข้างล่างเนี่ยที่คุณครูเขียนเนี่ย เป็นเหมือนเราทดเพื่อหาคำตอบนะ เราไม่ต้องไปเขียนในกระดาษข้างนอกเพราะว่าเขียนแล้วมันก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะ พอเขียนแล้วก็ทิ้งมันไป พอมาดูอีกทีก็ไม่รู้เอามันมาได้ไงนะ ก็ใช้พื้นที่ของหนังสือเนี่ยให้เป็นประโยชน์เลย เพราะยังไงเล่มเนี้ยเดี๋ยว สอบเสร็จคุณครูคืนให้นักเรียนไปนะคะ หลังจากครูตรวจเสร็จแล้ว ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ตรวจบ้าง เหตุผลเพราะว่าคุณครูสอนทุกคาบเลยนะคะ บางวันสอนทุกคาบเลยนะ แล้วบางวันก็ว่างคาบเดียว พอคาบเดียวก็ไปเน้นตรวจภาษาไทยเยอะ เพราะภาษาไทยต้องตรวจละเอียดมาก แต่คณิตไม่ค่อย เราไม่ต้องซีเรียสนะ ถึงจะไม่มี ไม่ต้องเครียดว่าถึงจะไม่มีลายเซ็นตรวจและขีดถูก เพราะว่าครูทำเฉลยให้บนกระดานหมดแล้ว ใครที่ผิดก็ให้ดูแล้วก็แก้ไขตาม ตอนแก้ไขครูก็เดินดูให้นะคะ อ่ะ เราเรียนดูค่ะ6บวก0ก็ได้6แน่นอน คุณครูเชื่อว่านักเรียนรู้นะคะ ก็เหมือนกับว่าเราไม่มีอยู่เลยนะ เราได้ตังค์มา6บาทก็ต้องได้6ค่ะ คราวนี้ตัวหน้าหลัก10บอกว่า5บวก3คุณครูเลือกเอา5ไว้ในใจนะ เพราะว่า5เยอะ แล้วครูก็ขีดค่ะ5ขีดอีกเท่าไหร่ เราขีดตัวไหน เลขมันตัวน้อยมันอยู่ข้างบนข้างล่างก็ไปขีดหน้าตัวมันนะคะ จะได้ไม่งง5ขีดเพิ่มมา3เท่าตัวเลขก็นับต่อค่ะ6 7 8ก็ได้คำตอบ8ค่ะ ก็ตอบไปเลยค่ะว่า86ไม่ห้ามนะคะที่นักเรียนจะนับนิ้วที่บ้าน จะไม่ขีดตัวนี้ก็ได้ แต่ครูเลือกที่จะขีดแบบนี้ เพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจไม่ยกนิ้ว บางคนยังยกนิ้วไม่ถูกเลย ก็จะได้เข้าใจแล้วทำได้ด้วย ส่วนคนที่เก่งอยู่แล้วเข้าใจจะทำวิธีไหนก็ถูกค่ะ ผ่านนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ตามโจทย์เลยนะคะ ไม่ต้องไปสลับตัวเลขนะ ยิ่งสลับยิ่งทำให้นักเรียนของครูอีกบางส่วนงง ก็เขียนไปตามโจทย์มันเลย68บวก20 8บวก0ได้8ค่ะ ตัวนี้ไม่อธิบายนะคะ เพราะว่านักเรียนเราเรียนเรื่อง0บวก1ได้1 0บวก2ได้2 0บวก3ได้3 0บวก4ได้4 0บวก5ได้5 0บวก6ได้6 0บวก7ได้7 0บวก8ได้8 0บวก9ได้9เพราะเลขจะมีอยู่แค่นี้ค่ะที่บวกกันได้ เพราะหลักหน่วยจะไม่มีถึง10เพราะตัวเดียว เพราะนั้นในเมื่อ0บวกตัวเลขใดๆแล้วได้ตัวเลขตัวนั้น เราผ่านการพูดเรื่องนี้กันมานานมากและนักเรียนก็พูด เพราะนั้นเราจำกันได้หมดแล้ว0บวก8ได้8คราวนี้6บวก2ครูก็เลือกเอาตัวที่เยอะไว้ในใจค่ะ คือเลข6ครูก็มาขีดหน้าเลข2เท่ากับ2ขีด วงกลมไว้ มันไม่กลมมันเป็นวงรีอะไรก็ช่างมันไม่เป็นไร6ก็จะเป็น7 8ก็ใส่คำตอบค่ะ88เมื่อได้แล้วก็ไปเขียนคำตอบในที่ที่เขาให้เราเขียน ก็เสร็จแล้วถูกต้องแน่นอน ข้อต่อไปนะคะ จะสังเกตว่าตรงส่วนไหนครูไม่ได้ให้เขียนไม่ต้องไปเขียนนะคะนักเรียน ไม่มีประโยชน์สำหรับตอนนี้นะคะ เวลามีน้อยยิ่งเรียนอะไรซับซ้อน ยิ่งไม่รู้เรื่องนะคะ เอาที่ตรงประเด็นและเข้าใจไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดทุกโรงเรียน บางโรงเรียนไม่ได้สอนบางเรื่องด้วยนะคะ แต่คุณครูต้องบอกว่านักเรียนช่างเหล็กของเรา คุณครูสอนครบทุกเรื่องนะคะ ที่เราเรียนออนไลน์กันนะคะ อ่ะ มาดูกัน 70 บวก 14 แล้วก็เขียนไว้ธรรมดา ไม่ต้องคิดมากอะไร เขียนในที่ว่างนะโหเยอะมากเลยนะคะ ที่ว่างที่เขาให้มา จะด้วยจงใจหรืออะไรไม่รู้ อ่ะ มาดูกัน 0 บวก 4 ได้ 4 7 บวก 1 นักเรียนแทบจะไม่ต้องเขียนเลยก็ได้ อ้าว แต่อยากเขียนก็เขียนค่ะ 7 ไว้ในใจ ขีดอีกขีดหนึ่งก็เป็น 8 ก็ตอบไปเลยค่ะ 84 คุณครูเชื่อว่าต่อจากนี้นักเรียนจะทำได้แล้วล่ะ แต่นักเรียนจะบอกอะไรอะคะครูเนี่ย มันมีลูกๆกลมๆมาด้วยอะ มันเป็นโจทย์หาผลบวกและเติมตัวเลขเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นการบวกแบบอีกวิธีหนึ่ง แต่เราจะไม่ทำค่ะ เพราะจะยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง จริงๆเรื่องนี้ตามหลักสูตรเดิมมันอยู่ในป.2 กับป.3 นะคะ เขาเรียกการบวกแบบแยกค่าหลักประจำหลัก แต่เราไม่เรียนในป.1 นะ เพราะไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงใส่มา อยากให้เรียนรู้หลายวิธีมั้งคะ แต่เราไม่เรียนค่ะ เราทำวิธีเดิมเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ก็คือหาที่ว่างในหนังสือนี้นะคะ ครูพบว่าตรงนี้ว่างสุด 40 ก็คิดแบบเมื่อกี้เลยค่ะนักเรียน 4 บวก 2 ได้ 2 <coughs> เสียงครูอาจจะแหบไปบ้างนะคะ 4 บวก 3 4 เยอะกว่า ครูก็เลือกที่จะเขียนขีดนี้หน้า 3 ค่ะ หน้าตัวเลขที่เราจะเอาไปบวกนะคะ เราสีไว้ในใจนะคะ ก็ขีด 3 4 นับต่อค่ะ 5 6 7 ก็ได้ 72 ก็เขียนตรงนี้ไปเลยค่ะ 72 จะสังเกตว่าครูเขียนให้เยอะมากนะคะ เหตุผลเพราะว่าเมื่อวันจันทร์กับวันอังคารคุณครูไม่ได้สอนเนาะ คุณครูมีวันจันทร์ติดธุระงานโรงเรียน เมื่อวานนี้คุณครูไม่สบายนะคะ ตามที่ครูแจ้งในไลน์นะคะ ไม่ได้สอนนะคะ อ่ะ ก็จะทวนให้เยอะข้อหน่อย เพราะว่าหลายคนคงจะลืมนะคะ ติดเสาร์อาทิตย์ด้วยเท่ากับไม่ได้เรียน4วันเลย53บวก46ครูก็เขียนไปไม่ต้องคิดอะไร หลักหน่วยตรงกัน หลักสิบตรงกัน ถ้าจะพูดภาษานักเรียน นักเรียนก็ชอบพูดว่าตัวหลังตรงกันใช่ไหมคะครู ตัวหน้าตรงกันใช่ไหมคะครูอ่ะใช่ ที่หนูพูดก็ไม่ผิด แต่มันคือหลักหน่วย คือตัวสุดท้าย เรียกคณิตศาสตร์เรียกว่าหลักหน่วย หลักต่อมาที่เป็นตัวหน้าสำหรับนักเรียนชั้นป.1 เราเรียนแค่หลัก10นะคะ เดี๋ยวโตขึ้นไปจะไปเรียนหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน ตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะ อ่ะ คราวนี้บวกเลยค่ะ คุณครูก็เลือกเอา6ไว้ในใจ หลักหน่วยเริ่มไม่เป็น0แล้วนะคะ คุณครูเอา6ไว้ในใจ แล้วคุณครูก็มาขีด3ขีดข้างหลัง เพราะว่าตอนนี้ตัวที่เราบวกมันคือหลักหน่วย ว่าขีดไว้ข้างหลังตรงหลักหน่วยนะคะ อ่ะ6แล้วอะไร 7 8 9 ก็ใส่9ไป นับได้เท่าไหร่เขียนเท่านั้น นักเรียนบางคนยังสับสนว่านับได้แล้วมามองหน้าครูอีกแล้วหนูเขียนเท่าไหร่ นับเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก็เขียนเท่านั้นนะคะ คราวนี้ตัวหน้าครูเลือกเอา5ไว้ในใจ แล้วครูมาขีดตรงหน้า4 4ขีด 5ค่ะ 6 7 8 9 99 เลขสวยมากเลยนะคะ ก็ใส่ไปค่ะ 99 ไม่สนใจนะคะ ข้างบนวิธีการมายังไง ครูสั่งไงทำได้งั้นเลยนะคะ จุดประสงค์แค่บอกว่านะ ตัวชี้วัดนะคุณครูเคยบอกเรียนไปหลายครั้งว่าตัวชี้วัดคือตัวที่ครูจะใช้ในการออกข้อสอบ แล้วคือตัวที่กระทรวงกำหนดมาว่าเด็กต้องรู้ รู้ด้วยวิธีใดก็ได้ ขอเพียงคำตอบออกมาถูกต้องเท่านั้น นี่คือหลักของคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนก็ไปดูโจทย์บอก62ก็เขียน 62 ค่ะ บวก 25 เวลาเขียนอย่าห่างกันมาก อย่าใกล้กันจนเกินไป เพราะใกล้เกินไปไม่รู้จะเขียนทดตรงไหน ไม่รู้จะเขียนอะไรตรงไหนนะ ห่างไปมันก็ไม่ใช่นะ เอาประมาณที่ครูเขียนเนี่ยนะ เอาล่ะ 5บวก2ก็เลือก 5 ไว้ในใจ มันเยอะกว่า 2 เขียน 2 ด้านหลังเลข 2 ห่างกันหน่อยก็ได้นะคะ เส้นตรงเนี้ยที่ขีด 5 แล้วก็ 6 7 ใส่ 7 ค่ะ คุณครูเลือก 6 ไว้ในใจ หลัก 10 นะคะ ขีด 2 ขีดด้านหน้า 6แล้วมานับต่อเลยค่ะ เพราะ2เราแทนด้วยตัวขีดนี้แล้วนะคะ 6แล้วก็7 8ถามคุณครูว่าคุณครูคะแล้วเวลาสอบหนูเขียนแบบนี้เลยได้ไหม ได้เลยไม่ว่าค่ะ สัญลักษณ์คือเป็นตัวแทนของการว่านักเรียนได้ปฏิบัติหรือทำจริง ถ้าเป็นภาษาทางการก็เรียกว่าล่องรอยทำได้เลยนะคะ เพราะนั้นก็ตอบมาค่ะ87ป.1 มันต้องมีเครื่องมือช่วยแบบนี้นะคะ พอทุกเรื่องทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการอ่านหรือการเขียน นะ โดยเฉพาะการเขียนที่เป็นคำเพิ่งเรียนตอนป.1 นี้หมดเลยนะคะ จากอนุบาลมาได้เรียนมาแค่พยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกกับสระ เรียนมาแบบแยกนะคะ พอมาป.1 นี่ทุกอย่าง พยัญชนะสระเอามารวมกันไม่พอ แถมด้วยอะไรไปอีกคะ วรรณยุกต์ไม่พอตัวสะกด บวกด้วยตัวสะกดทั้งตรงมาตราไม่ตรงมาตราและอีกหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นอะไรที่ครูสอนไปหาวิธีการที่ง่ายเพื่อนักเรียนแล้วก็ทำมาแบบนี้แหละค่ะ อย่าทุกข์ใจในสิ่งที่ครูไม่ได้สอน ไม่ได้สอนแปลว่าไม่ใช้นะคะ ยังไม่ใช้ตอนนี้ และในชีวิตจริงก็ไม่ได้ใช้ด้วยค่ะนักเรียน ไอ้มากระจายวงกลมเนี่ย จะไปซื้อของแม่ค้ารถไอติมมาจะไปนั่งกระจายหยิบตารางร้อยอยู่ แล้ววิ่งไปบอกคนขายไอติมว่ารอก่อนเดี๋ยวหนูนับตามตารางร้อยก่อนนะคงไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเอาเรียนแบบที่ไปปรับใช้ในชีวิตจริงเลยนะคะ เอามาดูกัน นักเรียนจะสังเกตว่า โจทย์สั่งง่ายๆแสดงเนี่ยนะ วิธีหาผลบวก ถึงวันนี้นักเรียนป.1 ของครูทุกคนจะอ่านคำว่าแสดงเป็นแล้วนะ เพราะครูได้อธิบายบนกระดานแล้วอย่างละเอียดว่าที่มาของแสดงคือยังไง นักเรียนจะขำมีคนบอกแสดงอ่านว่าแสดงมีเพื่อนท่องอย่างนี้ในห้องอะจะท่องก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันเข้าใจยากถึงครูอธิบายแล้วเนี่ยเห็นคำว่าแสดงคำว่าแสดงเนี่ยจะเห็นบ่อยในวิธีการหรือวิชาคณิต ถ้าเป็นภาษาไทยนะ ถ้าแสดงบนเวทีก็ว่าไป คราวนี้แสดงแปลว่าต้องทำให้ดู ทำให้ดูว่ามันได้มาได้ยังไงอ่ะ ไอ้โจทย์ที่บอกว่า59บวก7เนี่ยมันได้มาได้ไง แล้วเขาก็ทำให้ดูเยอะแยะเลยขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ดังนั้นดังนั้นอะไรเขาเนี่ย ไม่เอา ครูไม่สน ครูสนนี่เลยทัศสุดท้าย ทำเหมือนเดิม คุณครูขอใช้พื้นที่ด้านล่าง เรียนก็ใช้ด้านล่างได้เลย เขียนตามเลยค่ะ59ทำแบบเมื่อกี้ เอาวิธีเดียวให้รู้เรื่องก่อน บวก7ดูเหมือนจะใจดี แต่ไม่ใช่ใจดี มาดูกันทำไมว่าคุณครูบอกว่าเอ๊ะดูเหมือนใจดีนะโจทย์ ตัวบนมี2หลักคือ59ตัวล่างมีหลักเดียวเอง คือ7แต่ไม่ใจดีมาดูทำไมถึงพูดเช่นนี้มาดูกันค่ะ9บวก7คุณครูเก็บ9ไว้ในใจ แล้วคุณครูบอกว่า บวก7เนาะ คุณครูก็เลยขีดไป7ขีด1 2 3 4 5 6 7ครูก็ล้อมมันหน่อย ล้อมมัน แบบนี้หรือวงรีวงกลมมันแบบนี้มันเยอะอ่ะมันวงกลมไม่ไหวก็รีไปไม่เป็นไร ทำไมต้องล้อมบอกให้รู้ว่าฉันขีดครบแล้วนะ7ขีด หลังจากนั้นทวนอีกครั้ง เริ่มตั้งสตินะนักเรียนเอา9ไว้ในใจเหมือนเดิม มานับต่อกันค่ะ9แล้ว10 11 12 13 14 15 16โอ้ ได้ตั้ง16แน่ ทำไงดีอะ เอาตัวหลัง เราพูดไปนี่เราพูดออกจากปากมาว่ามันคือ16เรานับได้16เอาเลข6ไปใส่ตัวหลัง เรียกว่าเลขหลักหน่วย แล้วเอาเลข1ที่เราเขียนได้เนี่ย ไปเป็นตัวทดเราพูดว่า16ก็ต้องไปทดอยู่หลัก10ค่ะ เพราะเราพูดว่า16เอา1เนี่ยไปทดอยู่หลัก10ค่ะ แล้ว5บวก1 5ไว้ในใจนะคะ บวกอีก1ก็เป็น6ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการบวกแบบมีทด คุณครูขายยากจังเลยค่ะอ้าวไม่เป็นไร นะคะอ้าวจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเอาล่ะผู้ปกครองนักเรียนน่ะเข้าใจนะคะนักเรียน แต่คุณครูก็ต้องสอนนักเรียน โจทย์ข้อนี้บอก7บวก74ผ่านเลยค่ะไม่สนใจอะไรที่เยอะแยะ ดูไปก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ทำไงอ่ะ7บวก74มานี่เลย แล้วทำไงล่ะคะครู นี่นะคะ ที่ว่างมันข้างล่างใช้ให้เป็นประโยชน์ ขอใช้ตรงนี้เนาะ ถ้าไม่ตรงนี้ก็จะไม่เห็น ครูครับถ้าเป็นอย่างนี้หนูจะเขียนยังไงเวลาทดหนูจะงงมากเลยหนูก็ไม่รู้จะเขียนยังไงเขาบอกว่าถ้ามันเป็นกรณีแบบนี้ วิธีที่ง่ายที่สุด ให้เอาตัวที่เยอะที่สุดไว้ด้านบน บวก 7 ติดตัวหนังสือก็ช่างมันนะคะนักเรียน เราเขียนให้ดูที่มานะคะ ทำยังไง คุณครูก็เลือกที่จะนำ7ไว้ในใจ แล้วคุณครูก็ขีด เพราะเราเรียนนับนิ้วไม่เห็นนะ ขีดแบบนี้เอาจ้ะ นักเรียนไม่เห็นครูนับนิ้วยังไงนะคะ7บวก4 7ไว้ในใจ 7 แล้วครูก็นับต่อ 8 9 10 11 ครูก็เขียนตรงนี้ 11 เขียนตรงไหนก็เขียนไปเถอะ หลักหน่วยคือ 1 ก็ใส่ 1 เห็นไหมคะ หลักสวย ขอหลักสวย ขอโทษค่ะ หลักหน่วยได้ 1 ก็เขียน 1 นะจ๊ะ หลักหน้า เขียนไว้ว่า 1 ก็ลอกมา 1 ค่ะ ขอโทษค่ะ ใส่ 1 ตรงนี้ ลอกไปเหมือนกัน แต่ใส่ตัวทดข้างบน แล้ว7บวก1ได้เท่าไหร่ 7บวก1ก็ได้ 8 นะคะ ตรงนี้นักเรียนคงไม่ต้องนับ เพราะนักเรียนจำแม่นเลยอะไรที่บวก1เนี่ย ก็ได้ ถ้าจะเขียนก็ตรงนี้ 7 แล้วก็บวกไป 1 ก็ 8 นะ ก็ไปตอบตรงนี้เลยค่ะ 81 โอเค ข้ามไปไหมเนี่ย โอ้ ไปเลยข้อเลย อ่ะ ทำยังไง ทำยังไง 7บวก74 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 คือโจทย์เดียวกันนะคะ อ่ะ ข้อต่อไปจะเป็น เนี่ยนักเรียน คุณครูผ่านให้ดูก่อนนะ 74บวก7 อันนี้ 74บวก7 74บวก7เหมือนกัน อ่ะ ครูขอพักอันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วหนูทำไหม หนูทำไหม เดี๋ยวคุณครูขอ ทำแค่นี้นะคะ ทำแค่ที่ครูสอนเลยนะคะนักเรียน ทำแค่ที่ครูสอน ที่ไม่ได้สอนไม่ต้องทำเลย เอาแค่นี้นะคะ ไม่ต้องทำเพิ่มเลย เท่ากับว่านักเรียนดูคลิปจากที่คุณครูสอนนะคะ และนักเรียนก็ลงมือทำฟังครูพูดไปด้วยลงมือทำไป ทำแค่นี้พอ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ